สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีทาง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะมาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะ พี่พี่จ๋ากับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 นะคะ ของเมื่อวานแอดไม่ได้ลงให้เนาะวันที่ 15 ไม่ได้ลงให้ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี่ FC ด้วยเนาะแอดก็ ติดธุระนะคะเลยไม่ได้ลงให้ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาตามต่อกันนะคะพี่ๆจ๋ากับแนวทางของวันที่ 17 เนาะลงบ้างไม่ลงบ้างก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนเด้อพี่น้องจ๋าแต่ถ้าใครอยากได้ทุกแนวทางแล้วก็ทุกวันนะคะ สามารถตามแอดในกลุ่มได้เลยนะ สามารถเพิ่มเพื่อนด้วย ID Line นะคะ ส่งสติกเกอร์มาเดี๋ยวแอดดึงเข้ากลุ่มอีกทีนึง ในกลุ่มมีทั้งหุ้นแนวทางเลขธูปนะคะ มีแนวทางของแอดสาวหวึ่งคนเดียวเนาะไม่มีเจ้าอื่นนะคะถ้าใครสนใจก็ทักได้เลยนะคะ มาตามต่อกันตัวเด่นนะคะ ตามต่อกันที่ตัวเด่น เด่นในวันนี้นะคะแอดให้เด่นไปที่ 9 8 แล้วก็ 1 เนาะ สายวิ่งสายรูดนะคะ วิ่งรูดไปที่ 9 เนาะ4หน่อยนะคะ ตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึง VIP เลยนะคะสำหรับท่านไหนอยากได้ ชุดสายวิ่งสายรูดที่แยกเป็นในหน่อยเนาะในกลุ่มได้เลยนะ อันนี้แบบรวมนะคะ90 นะคะ 91 92 93 94 95 96 97 98 แล้วก็ 99 เนาะทีนี้รูดที่ 9 แล้วแอดจะเน้นไปแค่ 6 คู่นะพี่ๆจ๋า4 รอบนะคะ เน้นตัวที่แอดเน้นนะคะสำหรับรูดที่ 9 แอดเน้นไปที่ 92 93 94 95 97 แล้วก็ 98 นะคะ 6 คู่เนาะก็ถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะพี่ๆจ๋าอ่ะให้เป็นเพียงแนวทางนะคะ สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ